ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยน่าทานมากๆเลยอะค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวโครงไก่สูตรพิเศษใส่ไข่2 ชามค่ะ
ได้เลยครับ เอาเส้นอะไรดี ไอริส
ไอ
เราเลิกกันเถอะไอริส
ไม่นะไอเขาทำอะไรผิดอะทำไมไอถึงบอกเลิกเขาอะ
ปล่อย ไอริสไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้น แต่แค่ไอริสยังไม่ใช่ ขอโทษนะไอริส
ไอริสลูก
พ่อค่ะ ไอ้เขาทิ้งหนูไปแล้วค่ะ
ปล่อยมันไปเถอะลูก คนเห็นแก่เงินแบบมันไม่สมควรจะอยู่ในชีวิตลูกต่อไป
พ่อหมายความว่าไงคะ
ไอ้หมอนั่น มันมาขอเงินพ่อ1 ล้านบาท พ่อเห็นว่ามันคบลูกเพื่อผลประโยชน์ พ่อก็เสนอมันไปว่า ถ้ามันเลือก1 ล้านบาทเพื่อให้ลูกเลิกกับมัน สุดท้าย มันก็เลือกเงิน แล้วก็ทิ้งลูกไป
ไม่เจอกันเป็นปี สบายดีนะ
ฉันสบายดี สบายมากด้วย ตั้งแต่เลิกกับนายไปอ่ะ
ไอริสคือเรื่องนั้น
ก็เหมือนที่พ่อฉันพูด เราสองคนมันคนละชั้นกัน เอาก๋วยเตี๋ยวไปเสิร์ฟฉันกับเพื่อนด้วย เดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าก๋วยเตี๋ยวที่เลขาเธอซื้อมาฝากทุกวันตลอดระยะเวลา1 ปีจะเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านแฟนเก่าเธออะ
นั่นนะสิ หายหน้าหายตาไปเป็นปี ที่แท้ก็มาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่เอง
ออกอาการขนาดเนี้ยแสดงว่าแกยังรักไอซ์อยู่ใช่ไหมล่ะ
ฝัน หุบปากไปเลยนะ คนเลิกกันไปเป็นปีละจะยังรักกันอยู่ได้ยังไง
แน่ใจนะ
แน่ใจสิ ผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาเลือกเงินไม่ได้เลือกฉัน ทำไมฉันยังต้องรักผู้ชายแบบนี้อยู่ด้วย
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ได้แล้วครับ คือไอริส ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ไอขอคุยด้วยหน่อยดิ คือเรื่องเมื่อ1 ปีที่แล้ว
ไม่ ฉันไม่สะดวก ฉันมากินก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้อยากมานั่งรื้อฟื้นความหลังกับใคร หมอนั่น อยากจะพูดอะไรกับเรากันแน่นะ โอ๊ย แย่ลิศเรื่องมันก็จบไปตั้งนานแล้วจะอยากรู้ไปทำไมเนี่ย
ไอริสเป็นไรเหรือลูก
พ่อคะหนูไปเจอไอซ์มาค่ะ
อะไรนะ โอ๊ย
อุ้ยคุณพ่อ
แล้วมันพูดกับลูกว่าไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะพ่อแค่เจอกันโดยบังเอิญค่ะ
ไอริส ลูกไม่ได้รักมันแล้วใช่ไหม
เขาทิ้งหนูไปนะคะพ่อต่อให้หนูจะยังรักหรือไม่รักเขามันก็ไม่ได้สำคัญแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้รักหนูแล้วค่ะ
แล้วลูกไปเจอมันอยู่ที่ไหน
พ่อจะอยากรู้ไปทำไมอะคะ พ่อจะไปทำอะไรเขาคะ
พ่อไม่ได้ทำอะไรมันหรอก บอกพ่อมา ว่ามันอยู่ที่ไหน ไอ้
คุณ
แกย้ายร้านก๋วยเตี๋ยวของแกไปขายที่อื่นซะ ไปขายในที่ที่มันไกลหูไกลตาลูกสาวฉันถ้าไม่งั้น จะหาว่าฉันไม่เตือน
ไม่ครับ ผมไม่ไปไหนทั้งนั้น คุณเลิกข่มขู่ผม เหมือนที่เคยทำเมื่อ1 ปีก่อนได้แล้วนะครับ
นี่นะที่ข่มขู่แก แกคงเลยมาแล้วสิว่า แกเลือกเงิน1 ล้านบาทนั่น แล้วก็เลิกกับลูกสาวฉันเอง
คุณเข้าใจผิดแล้วเหรอครับ ที่ผมยอมเลิกกับไอริส เพราะว่าตอนนั้น ผมไม่อยากให้คุณพาไอริสไปต่างประเทศไงครับ และตอนนั้น ผมยอมรับนะครับว่าผมไม่มีอะไรเลย ผมเลยยอมปล่อยเธอไป ส่วนเรื่องเงิน1 ล้านบาทที่ผมรับจากคุณมา ผมคืนให้คุณแล้วนะครับ
นี่แก
ตอนนี้ ผมไม่ใช่คนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ผมมีพร้อมทุกอย่างแล้ว แล้วก็มีมากกว่า1 ล้านบาทด้วยซ้ำผมพร้อมเลยครับที่จะทวงไอริสคืน
แก โอ๊ย
คุณพ่อครับ คุณพ่อเป็นอะไรครับ เดี๋ยวผมพาไปหาหมอเองครับ คุณพ่อครับ ใจเย็นครับ ค่อยๆเดินครับ คุณพ่อครับ
พ่อ
ไอริสลูกพ่อ พ่อไม่เป็นอะไรแล้ว
ผมจ่ายค่ารักษาพยาบาลและค่ายาให้คุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
แกมาช่วยฉันทำไม
ก็เพราะว่าคุณพ่อ คือพ่อของไอริสเองครับ แล้วตอนนี้ คุณพ่อก็ติดหนี้บุญคุณผมอยู่นะครับ
แก ที่แกทำแบบนี้ แกต้องการอะไรฮะ
ผมบอกคุณพ่อไปหมดแล้วนะครับและตอนนี้ ผมก็อยากให้คุณพ่อ พูดความจริงกับไอริสครับ
ความจริง ความจริงอะไรอะคะคุณพ่อ
คือ พ่อ
ใจคอคุณพ่อเนี่ย กะจะโกหกไอริสไปจนตายเลยเหรอครับ คุณพ่อครับ ตอนเนี้ย ผมพร้อมที่จะดูแลไอริสแล้วนะครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ ฉันงงไปหมดแล้วอะ
ไอริส พ่อขอโทษ ที่เจ้าไอยอมเลิกกับไอริสเมื่อ1 ปีที่แล้ว มันเป็นความผิดของพ่อเอง
ผมขอร้องเลยครับคุณพ่อ ผมกับไอริสเรารักกันครับ คุณพ่ออย่าพาไอริสไปเมืองนอกเลยนะครับ
ถ้าแกไม่อยากให้ลูกสาวฉันไปเมืองนอก แกก็ต้องเลิกกับลูกสาวฉันซะ
คุณพ่อ
แกไม่ต้องเรียกฉันว่าพ่อ และแกก็ไม่มีทางที่จะได้มาเป็นลูกเขยของฉัน ไอ้คนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างแกเนี่ยอย่าหวังเลยว่าจะได้แต่งงานกับลูกสาวของฉัน
เพราะอะไรเหรอครับ เพราะผมมันจนเหรอครับ คุณพ่อถึงไม่ยอมรับในตัวผมอะ
ใช่นะสิ ไม่มีพ่อคนไหนหรอกที่ยอมให้ลูกลำบาก แล้วมาอยู่กับคนที่มันไม่มีอะไร ลูกสาวของฉันน่ะต้องคบกับคนที่มันมีฐานะเดียวกัน ที่เขาเนี่ยจะสามารถดูแลลูกสาวฉันได้แต่ถ้าแกรักเขาจริงเนี่ย แกก็ต้องยอมปล่อย อย่าลังเขาไว้ให้มาลำบากอยู่กับแก แกฟังนะ ถ้าแกยอมเลิกและไปจากชีวิตของลูกสาวฉัน ฉันก็จะไม่พาลูกสาวฉันไปเมืองนอก และฉันจะให้เงินแกอีก1 ล้านบาท
ตกลงครับ
ที่แท้ แกมันก็เห็นแก่เงินนี่แหละ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ
ไอริส พ่อขอโทษ ที่พ่อทำไป พ่อก็อยากจะปกป้องลูก พ่อแค่อยากให้ลูกมีความสุข
ไอริส ที่ผมบอกเลิกคุณไป ไม่ใช่ว่าผมไม่รักคุณนะ แต่เป็นเพราะ ผมรักคุณมาก ผมถึงยอมเลิกกับคุณในตอนนั้น
ไม่จริงอะ ถ้านายรักฉันจริง ทำไมนายต้องเลือกเงิน1 ล้านด้วย
เพราะนั่นเป็นวิธีเดียว ที่จะทำให้ผมมีทุกอย่าง และสามารถกลับไปหาคุณได้อีกครั้ง ผมรับเงิน1 ล้านบาทนั้นมา เพื่อลงทุนเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว สร้างเนื้อสร้างตัว จนสามารถเลี้ยงดูคุณได้ และกลับมาหาคุณได้อีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้ เงิน1 ล้านบาทนั้นน่ะ ผมก็ได้คืนคุณพ่อคุณไปแล้ว ไอริส ไม่มีวันไหนเลยนะ ที่ผมไม่รักคุณ
ไม่จริงอะ ถ้านายยังรักฉันอยู่ ทำไมนายถึงต้องหายไปเลย ไม่ส่งข่าวคราวมาหาฉันบ้าง
ใครบอกว่าผมหายไปเลย ผมห่วงใยคุณ ในแบบของผม ในพื้นที่ของผม เท่าที่ผมจะทำได้ คุณครับคุณครับ คุณเป็นเลขาของคุณไอริสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมฝากก๋วยเตี๋ยวนี้ไปให้คุณไอริสได้ไหมครับ บอกว่า คุณเป็นคนซื้อให้ก็ได้นะครับ ผมรับประกันเลยนะครับ ว่าเจ้านายของคุณเนี่ยชอบก๋วยเตี๋ยวนี้แน่นอนครับ
โอเคค่ะ ฉันเนี่ยกำลังทำคะแนนเอาใจคุณไอริสอยู่พอดีเลย
ดีเลยครับ งั้นทุกเช้าผมจะเอาก๋วยเตี๋ยวนี้มาให้คุณนะครับ
ค่ะ คุณไอริสคะ ฉันซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากค่ะ ลองชิมดูสิคะ
อุ้ยบิวรู้ได้ไงเนี่ยว่าฉันชอบทานก๋วยเตี๋ยว กำลังหิวอยู่พอดีเลยอะ อืมหอมด้วยอะก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยโครงไก่น่ากินจัง อืมอร่อยมากเลยอะซื้อมาจากไหนเนี่ยบิวต่อไปเนี้ยซื้อมาให้ฉันทานทุกวันเลยนะ
ค่ะ
ที่แท้ นายก็ตั้งใจฝากก๋วยเตี๋ยวมาให้ฉันกินทุกวันอย่างนั้นเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆที่คุณได้กินทุกวันน่ะ มันก็คือความรักของผมที่ส่งให้คุณทุกวันไม่เคยขาด คุณรู้ไหม ที่ผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะก็เพราะคุณเลยนะ เพราะว่าผมรู้ ว่าคุณน่ะ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก คุณคือแรงบันดาลใจให้ผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลยนะ ถ้าเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าความรัก แล้วมันจะเรียกว่าอะไรล่ะ
ไอ้ ขอบคุณนะ ที่นายทำให้ฉันรู้ว่า นายไม่เคยทิ้งฉันไปไหนเลย
แกทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวฉันขนาดนี้ ฉันยอมแกแล้วละ ฉันยอมในความรักที่แกมีต่อลูกสาวฉันแล้วจริงๆ ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ขัดขวางความรักของแกอีกต่อไป
จริงเหรอครับคุณพ่อ ขอบคุณมากนะครับ ถึงผมจะต้องรอเป็นปี กว่าคุณพ่อจะยอมรับในตัวผม แต่มันก็คุ้มแล้วแหละครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมมีทุกอย่างแล้วและผมจะไม่ทำให้ไอริสลำบาก ผมสัญญาครับ